ถือเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิงนะครับที่ห่างหายจากหน้าจอมาสักพักเลยครับสำหรับคุณติ๊ก กลิ่นสีล่าสุดครับพี่ติ๊กได้กลับมารับงานละครแล้วนะครับซึ่งพี่ติ๊กก็ได้เผยว่าจริงๆเนี่ยยังรับงานละครอยู่เรื่อยๆช่วงนี้ก็มีติดต่อให้ไปเล่นเยอะเหมือนกันส่วนกระแสตอนนี้ที่โดนมองว่าเป็นหมอดูแล้วก็เกิดกระแสไวรัลมากมายว่าเฮ้ยดูแม่นด้วยเจ้าตัวก็เปิดใจให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตนไม่ใช่หมอดูแค่ชอบศึกษาเรื่องพวกนี้การดูดวงถือเป็นเรื่องราวที่พิเศษสำหรับตนมากและตนก็ชื่นชอบด้วยเรียกว่าเป็นเรื่องที่ตนสนใจมากกว่าที่ชอบเนี่ยเพราะมันสนุกแต่ว่าไม่ต้องมาทาบทามเพราะว่าตนเนี่ยไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักแค่ดูเป็นงานอดิเรกเท่านั้นเองครับ
อาชีพหลักพี่ติ๊กคืออะไรดูหมอหรือว่าเป็น
เปล่าครับผมไม่ใช่เป็นหมอดูนะฮะจริงๆผมต้องบอกใครก็บอกว่าใครก็บอกว่าผมเป็นหมอดูผมบอกว่าผมไม่ใช่หมอดูนะฮะ ผมเรียนจริงๆแล้วผมชอบศึกษาเรื่องนี้เพราะว่าผมอยากรู้ว่าชีวิตมนุษย์คนเขาทำไมมีสัญญาณที่เลขรหัสวันเกิดเขาทำไมมีเส้นลายมือทำไมมีลายเซ็นทำไมก็เลยเป็นข้อสงสัยที่ผมสงสัยแล้วก็ชอบมาตั้งแต่ผมเรียนอยู่ที่ปีหนึ่งปี2526นะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็40ปี เราก็รู้สึกษาว่ามันก็น่าสนใจดีนะมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราน่าจะเรียนรู้ก็ดูทุกวันฮะ
ดูดวงตัวเอง
ดูทุกวันเลยเลขรหัสผมก็ดู
แล้วอย่างนี้มันมีคนทาบทามเราไหมครับแบบว่า
ทาบทามไปทำอะไร
แบบว่าให้แบบไปออกอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มี
ไม่ต้องมาทาบทามไม่ต้องมาทาบทามผมไม่ใช่หมอดูผมก็มีความสุขของผมผมชอบดูมันเป็นสถิติแล้วผมก็เก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้อยู่ในสมองผมว่าผมเก็บข้อมูลเอาไว้เวลาผมไปนั่งที่เพื่อนๆรวมๆกันแล้ว
คือไม่รับ
ผมก็ถ่ายไปสนุกหัวเราะเฮฮาปาร์ตี้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ